ฉันให้เธอ
ฉันคิดอะไรออกแล้ว
500เองเหรอ สวัสดี เธอเป็นเด็กใหม่เหรอ ใช่ เราชื่อบิ๊กนะ แล้วเธอชื่ออะไร
ชื่อครีม
เราเป็นเพื่อนกันแล้วนะ เอ๊ะ นั่นบีคุยกับใครอะ
เอ๊ะ คงจะเป็นเด็กใหม่ จริงด้วย ฉันคิดอะไรออกแล้ว
คิดอะไรเหรอ
เดี๋ยวพวกเธอก็รู้
ฉันให้เธอ อ้วนก็อ้วน คิดว่าฉันจะชอบเธอเหรอ
คิดเหรอว่าบิ๊กอะจะชอบคนอย่างเธอ ใช่ เธอคิดเหรอ
คุยอะไรกันเหรอ
เอามาแล้วเหรอ ว่าแต่ที่เธอคุยกับเด็กใหม่นั่นน่ะ เธอสนใจเด็กใหม่นั่นเหรอ
โอ้ใครจะไปสนใจ อ้วนก็อ้วน ดำก็ดำ ใครจะไปสนใจ อ้วนก็อ้วน ดำก็ดำ
คราวนี้เธอจะสนใจแน่ ฉันอะจ้างเธอ500ให้ไปจีบเด็กใหม่นั่น ภายใน1 อาทิตย์ให้ได้ แล้วฉันจะให้เงินเธอ
500เองเหรอ
500ยังไม่พออีกเหรอ งั้นฉันต่อให้1,000ก็ได้
ก็ได้ ก็ได้
เริ่มแผนตั้งแต่พรุ่งนี้เป็นต้นไปเลยนะ
โอเค
เธอรู้หรือยังล่ะ
เธอสวยขึ้นเยอะเลยนะเนี่ย เรากลับมาคืนดีกันนะ
ไม่
การบูลลี่เป็นสิ่งไม่ดี บางคนก็นำเอาคำบูลลี่นั้นมาพัฒนาตนเอง แต่คนที่คิดต่างออกไปล่ะ